สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องพ้องไปสู่ขู่สู่คนคือเก่านะครับ ผม มาพอกับผมนะครับ ผมคลิปนี้นะครับ เซลลักนะครับ พามาเบิง แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับ เอส พี นะครับ ตัวอ่าตัวบุ้งกีนะครับ เนี่ย ตัวบุ้งกีตามคำเรียกร้องของลูกค้านะครับ ผมอ่าลูกค้าสอบถามเขามาก็หลายคนอยู่นะครับผม อ่าอยากได้โปรโมชั่นฟรีดาวน์นะครับ มาแล้วนะครับผม อ่าโปรโมชั่นฟรีดาวน์นะครับ เป็นรถปี หกสาม สองพันแปดร้อย ชั่วโมงพี่น้องนะครับ รถปี หกสาม สองพันแปดร้อย ชั่วโมงนะครับ ราคาเงินสดกะ ห้าแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ห้าแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับผมได้ รถพร้อมกับบุ้งกีแล้วก็เล็กพ่วงหลังนะครับ ตัวนี้ผ่อนหกปีนะครับงวดน้อยเดือนละ สองพัน งวดใหญ่กะ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาทนะครับผม ผ่อนหกปีนะครับ สวยๆเดิมๆนะครับเนี่ย ยังบ่ทันได้มีห้อยหลือห้อยแกะบ่ทันมีห้อยหอดตัดท่อนพี่น้อง คือเก่านะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็จองแล้วก็ตรวจเช็คสภาพให้นะครับ อย่างหน้าอย่างหลังเดิมๆอ่าจองแล้วก็ตรวจเช็คสภาพให้เก็บสีเก็บรายละเอียดให้นะครับ โปรโมชั่นฟรีดาวน์นะครับ บุ้งกีตอนนี้นะครับ มีให้เลือกหลายคันแล้วนะครับเด้ออ่าไม่ว่าจะเป็นสี่สิบแรงห้าสิบแรง อ่า นี่ มีเหล็กอ่ามีถังพ่วงหลังให้จังซี่นะครับผม โปรโมชั่น ฟรีดาวน์นะครับ ผู้ใดสนใจนะครับ ผมบุ้งกีนะครับ จะโทรสอบถามเซลล์รักได้นะครับ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์หกหนึ่ง ศูนย์เจ็ดสาม แปดหกแปดหนึ่ง นะครับ ขอบคุณลูกค้านะครับ ผมทุกท่านนะครับ ผมที่ติดตามรับชมนะครับ เซลล์รักขอตัวลาไปก่อนนะครับเด้อ สวัสดีครับ